อ่ะวันนี้นะครับทุกคนข้าวสวยหรือว่าข้าวสุกนะครับ คือจะอ่อยหมดเลยนะครับ อ่อย แล้วก็เราค่อยเข้ามาตกอ่ะ อ่านะครับโยน ครอบจักรวาลนะครับไส้เดือนนะครับเหยื่อไส้เดือนไส้เดือนก็จะตกแบบสองตะขอ แล้วก็ทุ่นก็ อ่านี่ครับทุกคน ใช้ทุ่น อ่าเอาตกกันเลยครับทุกคน เรียกปลา ลองดูครับทุกคนลองดูครับลองดูครับ อืม ดูครับทุกคนแต้มแรกของเรา โอ้โหไซส์ อ่ะครับทุกคนก็ เดี๋ยวเรา นี่ครับจะมาอ่อย ปลานิลหมายนี้นะครับทุกคน นี่ครับ อ่าจะมาอ่อยหมายนี้นะครับทุกทุกคน ก็ มาอ่อยตั้งไว้ ก็ว่าจะเข้ามาตกอ่าพรุ่งนี้ นะครับ ครับจะมาอ่อยหมายนี้ก็อ่อยก็เหยื่อก็ นี่ครับทุกคนข้าวสวยนะครับ ข้าวสวยหรือว่าข้าวข้าวสุกที่ว่าเรากินเหลือนะครับก็ อ่า เก็บไว้ใส่ตู้เย็นไว้ นะครับ เนาะเดี๋ยวเราก็ ไปอ่อยกันเลยนะครับทุกคน เอาไปกันเลยครับทุกคน ก็เห็นปลานิลมันขึ้นเล่นน้ำอยู่เยอะนะครับ ก็อ่อยไว้ค่อยมาตกกันพรุ่งนี้ อ่ะนี่ครับทุกคนจะอ่อยตรงนี้นะครับ อ่ะ ครับ อ่อยช่องนี้นะครับข้าวสวยหรือว่าข้าวสุก อ่าคนนี้นะครับทุกคนข้าวสวยหรือว่าข้าวสุกนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะโยนอ่อยให้ดู อ่าก้อนสองก้อนนะครับก็เดี๋ยวก็คือจะอ่อยหมดเลยนะครับ อ่อย แล้วก็เราค่อยเข้ามาตกอ่ะ อ่านะครับโยนนะครับทุกคน ครับ ข้าวที่ว่ามันเสียเสียหรือว่าข้าวบูดนะครับ เหลือเราก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ อ่ะ อ่า โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะโยนให้หมดเลยนะครับที่เอามาโยนอ่อยหมดเลยก็ ค่อยมาเจอกันพรุ่งนี้นะครับตอนที่ว่าเข้ามานั่งตกนะครับทุกคน อ่ะครับสวัสดีครับผม อ่ะครับก็สวัสดีทุกทุกคนนะครับผมก็วันนี้ มาพบกับบ่าวจักรพาลุยกันอีกแล้วนะครับทุกคนก็อ่าพามาตกปลานะครับหมายธรรมชาติก็คืออ่าปลานิลนะครับทุกคนก็เมื่อวานอ่าก็ได้เข้ามาอ่อยไว้แล้วนะครับก็อ่อยก็คือเหยื่อข้าวสวยหรือว่าข้าวสุกที่ว่าเรากินเหลือหรือว่าข้าวที่ว่ามันเสียเสียบูดบูดนะครับก็เอามาอ่อยไว้แล้วก็วันนี้ก็เรามาตกกันนะครับเหยื่อก็ ครอบจักรวาลนะครับไส้เดือนนะครับเหยื่อไส้เดือนไส้เดือนก็จะตกแบบสองตะขอแล้วก็ทุ่นก็ อ่านี่ครับทุกคน ใช้ทุ่น อ่าแบบนี้นะครับกลมๆนะครับแบบ อ่า แบบเหมือนกับว่าเราตกแบบอ่าคนบ้านๆนะครับแบบคนบ้านๆคนชนบทที่ว่าเขาใช้คันไม้ไผ่นะครับก็เหมือนกันนะครับตก แบบทุ่นลอย ก็ผมไม่ได้เอาไม้ไผ่มานะครับวันนี้ก็คือเอาคันชิงหลิวนะครับคันชิงหลิวของผมก็ระยะ สามจุดหก นะครับสามเมตรหก อ๋อเดี๋ยวเราก็ ตกกันเลยนะครับทุกคน จะได้หรือเปล่านะครับที่เราอ่อยไว้เมื่อวานนะครับอ่อยกับเหยื่อข้าวสวย ก็หมายนี้ก็คือ ปลานิล นะครับผมปลานิลเอาตกกันเลยครับทุกคน ลองตีเรียกปลาดูครับ ทุกคน แบบวิถีบ้านๆนะครับ ก็สมัยอ่า ก่อนนะครับก็ตกกันแบบนี้นะครับเรียกปลา แต่ว่าไม่ทราบว่าปลานิล จะเรียกได้หรือเปล่านะครับ เหยื่อก็ไส้เดือนนะครับนี่ครับขุดมา เยอะเลยครับไส้เดือน ทุกคนไส้เดือน เหลือครอบจักรวาลนะครับไส้เดือน ก็จะได้ตัวหรือเปล่านะครับรอลุ้นกันนะครับตอนนี้ก็ลงเบ็ดไปเรียบร้อยนะครับทุกคนเอาลุ้นกันเลยครับผม ก็วันนี้ก็คือครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับทุกคนก็เมื่อวานก็ตกทั้งวันนะครับ วันนี้ก็ตอนเช้ามาก็ ทำท่านะครับฝนก็ตั้งเขามามืดมาก็ลง โปรยลงเม็ดมา หน่อยนึงนะครับแต่ว่าตกไม่หนักนะครับ ตอนนี้ก็เวลาก็คืออ่าสิบเอ็ดโมงกว่าแล้วครับ อากาศก็ไม่ร้อนนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก็จะได้ตัวหรือเปล่านะครับทุกคน ลุ้นกันครับ ทุนเริ่มมีอาการนะครับ ทุกคน อืม ดูครับทุกคนแต้มแรกของเรา โอ้โหไซส์ เล็กมากนะครับทุกคน อ่าครับทุกคนก็เดี๋ยวอ่าลองนั่งดูอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ได้มาหนึ่งตัวนะครับไซส์เล็กนะครับไซส์ประมาณสองนิ้วนะครับผมก็ปลายังไม่ทันเข้า เท่าไหร่นะครับอ่าทุ่นทุ่นทุ่น ทุ่นเริ่มมีอาการครับทุกคน ไม่ใช่นะครับลม ลมพัดนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวลองนั่งดูอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับถ้าว่าไม่ได้ตัวยังไงก็เราค่อยเข้ามาตกกันใหม่นะครับเพราะว่าไม่แน่อาจจะว่าปลาใหญ่ยังไม่เข้านะครับเพราะว่าปลานิลหมายนี้ก็คือไซส์ประมาณกว่ามือก็มีนะครับอ่าทุนมีอาการ ทุนทุนทุนขยับครับทุกคน มีหรือเปล่าครับโดนหรือเปล่าครับ อืมโดนครับทุกคน แต้มที่สองครับผม อือหือไซส์ เล็กๆนะครับทุกคน ดูครับ แต้มที่สองของเรา กินคาปากเลยครับ ว่าปลายังไม่เข้าเท่าไหร่นะครับปลายังไม่เข้า ก็เดี๋ยวเรานั่งกันอีกประมาณสักอ่าสิบห้านาที นะครับ ทุกคนดูทุ่นนะครับ มีอาการ อืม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  ทุกคน โดนหรือเปล่านะครับทุกคน อืมอืม อู้อืมมาอีกแต้มครับทุกคน นี่ครับ ปลานิล อ่ะก็ ปล่อยนะครับ ทุกคน ก็เดี๋ยวตัวเล็กที่อยู่ในกระชังนี้นะครับที่ว่าได้ก็ปล่อยนะครับทุกคน ก็ค่อยมา ตกกันใหม่นะครับเพราะว่าปลายังไม่เข้านะครับ เข้าแต่ไซส์เล็กๆนะครับทุกคนนี่ครับ ปล่อยครับผม ก็ ไม่ได้กินปลานะครับวันนี้ อ่าครับทุกคนก็อ่าที่ เรามาอ่อยไว้นะครับก็ปลายังไม่เข้าเท่าไหร่นะครับก็คือเข้ามาแต่ไซส์เล็กๆนะครับก็เดี๋ยว อ่าถ้าว่า มีเวลานะครับเย็นนี้ก็เดี๋ยวจะเอาข้าวสวยของเรานะครับมาอ่อยอีกรอบนึงแล้วก็พรุ่งนี้ก็ค่อยเข้ามาดูนะครับถ้าว่ามีปลาเข้าเดี๋ยวก็ ค่อยพาเข้ามาตกกันใหม่นะครับก็สูตรนี้นะครับทุกคนเอาไปใช้ได้นะครับ อ่าปลาหมายธรรมชาติปลานิลปลาหมอนะครับอ่อยกับเหยื่อข้าวสวยหรือว่าข้าวสุกรับรองว่าได้ตัวแน่นอนนะครับแต่ว่านี้ก็คือหมายธรรมชาติหมายมหาชนก็อย่างว่านะครับก็ไม่ทราบว่าตอนที่ผมมาอ่อยแล้วก็หลังจากนั้นมีใครมาทอดเหหรือเปล่านะครับแต่ถ้าว่าไม่มีนี่รับรองว่าวันสองวันเข้าแน่นอนนะครับเราอ่อยถ้าว่าให้ดีก็เอาเหยื่ออาหารปลาดุกนะครับผสมกับข้าวด้วยนะครับแล้วก็เอามาอ่อยแล้วก็เราก็ค่อยเข้ามาตกก็เมื่อเช้าผมเข้ามาดูก็ อ่ามีเม็ดขึ้นอยู่นะครับแต่ว่า อ่ะวันนี้ก็คืออากาศมันก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วยนะครับแดดไม่ออกแดดไม่จัดนะครับก็ปลานิลหมายธรรมชาติถ้าว่าแดดออกดีๆแดดจัดนะครับ กินนะครับกินกระฉูดเลยนะครับก็วันนี้ก็คืออ่าถือว่าเข้ามาเทสดูนะครับทุกคนก็ได้ปลานิลไซส์ขนาดอ่าเล็กๆนะครับไซส์ขนาดสองนิ้วสามนิ้วไปก็ อ่าสอง สองตัวสามตัวนะครับก็หลุดไปตัวหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากอ่าเป็นกำลังใจให้กับบ่าวจักรพาลุยด้วยนะครับก็เดี๋ยว อ่าค่อยเอาเข้ามาอ่อยกันใหม่ตอนเย็นแล้วก็ค่อยพรุ่งนี้ค่อยมาดูนะครับถ้าว่าอากาศดีแดดดีเดี๋ยวจะพามาตกกันใหม่นะครับหมายนี้เอาวันนี้ก็ลากันก่อนครับผม สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคน ไม่หมานนะครับวันนี้แต่ว่าก็ อ่าได้ออกมานั่งตกปลาก็สบายใจนะครับสบายใจก็ผ่อนคลายพักผ่อนนั่งชิวๆนะครับเอากลับครับผมทุกคน เดี๋ยวเหยื่อไส้เดือนนะครับที่เราขุดมาเราก็จะโยนอ่อยนะครับ โยนอ่อยไว้นะครับ ก็ค่อยขุดใหม่นะครับเวลามาตกไส้เดือน อ่อยนะครับให้ปลามันเข้าเราก็ค่อยเข้ามาตกกันใหม่นะครับทุกคน อ่ะโอเคครับผม